แล้วเขาจะเอามา จัดพิธีตรงไหนนี่
คุณนะวันนี้ร้านผลไม้เขา
เอาลาผลไม้อยู่นู่นบ่อ๋อ ชื่อไปหาน้องหน่อยชื่อ
ต่ออีก อ้อต่อตัวนั้นยาวๆ มีพ่อคนหลา
คุณแม่เกสรนะคะ เค้ก น้องนโมนะคะแม่ค่ะน้องนโม
พี่สาวชื่นจ้าสวัสดีจ้า สวัสดีบักห่ำ Happy Birthday อายุครบ2 ปี
เร็วนะทำเนาะ ข้าวเดียว2 ปีเนาะ แล้ว2 ปีเร็วอยู่
ต่อไปนะคะมันสิใส่ชุดได้บ่ล่ะคุณครู
ได้ครับ
ได้นั่นบ่
ได้ข้าวเร่งหน่อยจ้ะ
คุณครูบอกว่าได้
ต้องใส่ทุกวัน
โมเมนต์เพิ่นสิสงบ
แต่ชักนานๆใส่ทีครับ
จักใส่ อยู่นำคุณครูบ่ก็ไปอยู่กับน้ำเลยสงบบ่น้อวันนี้
อ่ะเดียเดียมีไฟแช็กบ่เดีย
เดินมา
เพิ่มครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันเกิดของ
พี่มาแล้วนะคะแม่
มาเลย
เพิ่มมองแต่
พี่มาแล้ว
ชายเพิ่มนะครับ
เดินมา เอานี่
หญิงมาหาน้องไม่หญิง
หญิงมาหาน้องหญิงเร็ว ลินพามาหาน้องลิน เออเสียงไหมน้องน้องเห็นน้องน้องคิดถึงน้องไหมลูก เออ ดูตาเหลือกเลยโน่ตาเหลือกเลยวะ ถ่ายวิดีโอนะ
เอาไหม
จะลบ YouTube นะ
ไม่ลบ ต้องกินผลไม้ได้อยู่นี่เด้อ
เอาไว้
ผลไม้ได้ละผลไม้โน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 นี่ผลไม้ลูก
เขาเปิดงานแล้วบ่นี่ เปิดงานแล้วบ่
มากินเลยเดี๋ยวค่อยเป่า
รู้แล้ว
ว่ามีแขกรับเชิญอยู่สามท่านครับ
ทีหลัง
โอ้สี่ สี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดครับเจ็ด
ถ่ายรูปได้ยังคะ น้องเขาถ่ายรูปได้ยัง
ถ่ายแล้วครับ
อ่ะยิ้มมันชุ
เอาบนสูงบนสูง
มันชุ
บนสูง
เจ๊ไหมล่ะ
มือนะมือ
เออมือนะมือเออ
มันชุ
เอ้ยเนาะ
เออมือนะมือเออ
มันชุก่อนแล้วเขาคู่เลย
บนสูงดีๆเบิ่งเบิ่งไอ้กะกะลาอยู่ตรงนี้
เออ
เอาเพิ่มมันชุ
กินผลไม้ก่อนเดี๋ยวค่อยเป่าหรือจะเป่าก่อนบ่
เตอมาเอ้ยเตอ หญิงหญิงมันชุ
อ๋อเป่าเลยเป่าเลยเพิ่นว่า
หญิงมันชุ
ขอบพระคุณเค้กสวย
เป่าเลยเป่าเลย
บนสูง
หญิงเร็วเร็ว
คุณพี่ นะคะแล้วก็
ยังไม่ได้เลยหญิงเอาเริ่มทำท่าเออ
คุณแม่
เออ
บนยกขาด้วย
หญิง หญิงเออ
เฮ้ยเตอร์เก่งแล้วพี่เตอร์ อ้าว
แล้วก็คุณแม่เกสรนะคะจากน้องนโมนะคะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง
เออ นกคนฉวย อ่ะพี่บัวพี่บัวมาหาน้องพี่บัว เอาพี่บัวกินเลยพี่บัว
เอาเลยพนะ
เป่าหรืออะไรกันนี่
กินก้อนไม่ยังปานมาครับนี่
เอากินก้นก็ได้ค่ะกินก้นแล้วค่อยเป่าก็ได้
มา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 
เอากินกินกินโต๊ะจีนแล้ว อันนี้โต๊ะสวยเลยโต๊ะสวย
เออโอ้ยกูยังเหยียบเขาเสร็จละ
โต๊ะสวยโต๊ะสวย
มากูก็อยากให้กันในสู
อย่านะอย่านะ โต๊ะสวยครับโต๊ะสวย
ว่ามาเฮ็ดลูกมาเสียตูนี่แล้ว โอ้ ว่ามึงจะหาเรื่องคนละอ้วนมึงจะยัง
พี่บัว พี่บัวมีกล้ามไหมพี่บัว อาตีอาตี อาตีอาตี วิชื่นคิดถึงสามีไหมลูก เขาว่าชื่นนมใครเลยเขาว่าชื่นนมใครแล้วเขาว่า
จ้าวันนี้พี่
น้ำต่อจับเบิ้งน้ำนมใครมันเหรอ
จับแล้ว
ใครบ่
โอ้ยจับแล้วว่ะ
คือบ่ จับลำพูนไหนเด้อ ลำพูนคือบ่
พูดแต่บ่มั่นใจ
ว่ามั่นใจแล้วบ่ตอนแรกมันมั่นใจนะครับ ตอนนี้ไม่มั่นใจ จังใดวะงงๆเลย
โอ้แปลว่าบ่ตึงไปตลอดไหม
เอา เช่าเพิ่มบ่มากินบ่ใช่เพิ่มอ่ะ
ใช้เพิ่ม
เนี่ยครับโต๊ะสวยของเสือ
ไม่เบิร์ดเดย์
กินก้อนค่อยเป่า พาไม่ลองนะพ่อเพิ่มกินไหม
โอ้จ่าเดียมมาอีกแล้วอะ จ่าเดียมมาจ่าเดียมมาอีกแล้วครับ จ่าเดียมเมื่อเช้าเขาบอกว่าไปเฝ้าผมนี่นะ เฮ้ยเก็บไว้ให้แซมหน่อยแซมนี่ไม่มีกล้วย เอาไปใส่นี่ให้แซมกิน4 ตัน 70อ่ะ
สรุปนี่อ้อยหรือหญ้าเนี่ย
อ้อยกับหญ้า
โอ้ไปไหนกันข้างหลังแม่คุณเก็บผลไม้ไปไหน คนนั้นโชว์ข้างหลัง
ไอ
เมื่อกี้ผลไม้พี่พ่อจะลง
ลิ้นแล้วบางนานเท่าเขาเอามาลงให้มือใดนี่
วันอาทิตย์
คือ วันอาทิตย์เลยนะ
มาทางพงานต้องกับมึงเลยครับ
วันอาทิตย์เหรอ
มันมาสิมาทำมาวันเสาร์มันมาตรงนึงไงเลยคิดถึงว่าอะไรจึงให้มาวันอาทิตย์แล้วเวลาก็เลยตัดสินใจว่าเอามาวันอาทิตย์เลยดีกว่าทีเดียวจบ
แต่เขาบอกว่าเขาหาให้ไม่ทัน
เลยที่เอาของคนพ่อแดงดาวน้ำแบบของ
นี่อะไร กินกับเขาเหรอเราอ่ะ
ใช่ ตกมันแล้วนี่ตกมันแล้วนี่ ปิกาจูต่อท้องเลยนี่
แค่มี กล้วยย่ามีอ๋อ
อันนี้ยังไง
อยากกินอะไรลูก เรื่องอะไรเรื่องหมาอะไร
นาโนนาโนมาช่วยเป่าเค้กน้องในเด้อนาโน
อ่ะพอยัง
มันใช่ไหมนี่
เฮ้ย
มันใช่ไหม มันใช่ไหม
เอาไปเลยเอาไปกินไปหวีหนึ่งเอาไปเลย
มันใช่ไหม
เตอร์เตอร์กินกล้วย
มันใช่ไหม
เตอร์เตอร์ก็กินกล้วยเหมือนกันนะครับเตอร์เตอร์บอก ผมก็เป็น แขกที่มาร่วมงาน ผมขอกินอันนึงนะครับอย่าถือสาผมเลยนะครับ ผมก็เป็นสมาชิกในซุ้มเขียวผมก็มีสิทธิ์กินเหมือนกันครับ
คุณนะ
ผมก็ขอกินอันนึงแล้วกันนะครับ จะเอ็มเจ้าจะไปไก่แม่มันเด้อแม่เพิ่ง เจ้ากระเด็นเด้อ Day to me Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday to you.
Happy birthday
to you. Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday to you. วันเกิดที่แสนอบอุ่นนะครับจัดภายในครอบครัว
คุณค่ะจัดง่ายๆนะคะแม่
ชื่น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 
นาโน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 เป่าให้น้องหน่อย
โนป่านะโนดู
นาโนเป่าเป่า ใช่ใช่
นน
เป่าแล้วเป่าแล้ว ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณก่อนเสียง ขอบคุณก่อนเสียง
เจ็บบ่
ชื่นชื่นชื่นรักเงินหนูลูก
ชื่อเจ้านี้ ชื่อเจ้านี้ครับผม ชื่อเอ๋
อ่ะปวดไหม
เก็บเร็ว
เออ
เพิ่มชอบกินเมลอนมากเลยดูทรงบัว
เพิ่ม
ร่อนจากคุณ
เอ๊ะแต่บัวทำไมไม่ค่อยกินอะไรเลยบัวเนี่ย กินไม่ได้คายไม่ออกวะลูก
รักษาหุ่นครับ
รักษาหุ่น
เอาให้สร้างกินแน่กินบ่
โอ้ยเมลอนนี่มาเมลอนเมลอนพี่บัว
โอ้ยปวดความเป็นยังไงเปล่าแล้ว
เออ ทำไมคอมเมนต์ไม่ขึ้นนะไม่รู้เหมือนกันนะครับ
อ่ะหน้าเบิ้งเออ
เติมกินได้
ทีนี้จะคล้องพวงมาลัยนะคะพวกเรา
เยอะนี่แหละครับนาทีระทึก
จากคุณแม่เกสร ช่องน้องนโมนะคะ500คะแน
เย
นเย้ขอบพระคุณค่ะ
้500คะแนนเย
ใจเพิ่มกับ้คนที่สวย
เย้
จี
เย้
เธอรออะไร
แล้วก็นะคะ ของ คุณ
นี่คือรุด
นะคะของคุณพี่มิวนะคะ
เย้
1,000คะแน
เย
นเย้ขอบพระคุณค่ะ
้ เย
ใจเพิ่มขอบคุณขอบคุณ
้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ เตอร์อยากได้อะไรเตอร์เองอะ เตอร์กวนหนาดังนี่เลยวะ
แล้วก็นะคะ จากคุณแม่สมพิษนะคะ1,000คะแน
เย้
นเย้
แม่สมพิษ1,000คะแนนเย
ขอบพระคุณค่ะ
้ ใกล้จบหลักสูตรยังนี่ นะครับใกล้จบหลักสูตรแล้วบ่
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
โอ้มาแล้วเพิ่มมาแล้ว
นะคะแล้วก็ ของคุณแม่
เปรี้ยวไปเปรี้ยวมาดี
วัฒนานะคะ200คะแนน
ผมขอบคุณครับอาจารย์เพิ่มขอบคุณนะเด้อ
จับ หูสั่งแม่ลิน จับหูนะ
แล้วก็ของคุณแม่สิทธิพร500 คะแนน
เย้
เอาพอ
เย้
เจ้าหอยไว้น้ำหูเพิ่นก็ได้ตัว
อะไร อะไรไปกองบนหัวนะ
ขอบคุณครับ
เอ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โนโนอยากได้รักโน โนอยากได้รักน้องโนรักน้อง
ถัดมาของคุณแม่ คุณพี่เมย์นะคะจากช่องน้องนโม500 คะแน
เย้ เย้
นนะคะ แล้วก็
ขอบคุณก่อนขอบคุณก่อนขอบคุณก่อน
นะคะอันนี้พวงมาลัยหมดแล้วเด้อนะคะแม่ๆนะคะจะอ่านนะคะอ่าน
หล่อแทบวิ เย้
รายชื่อเอาเลย เดี๋ยวเอาตัวนี้ออกก่อนจะอ่านรายชื่อ
บักปีดยางตามบัก
แล้วก็ของคุณพี่โบนะคะ 1,000 คะแนน
คลิป เย้ครับ
นะคะแล้วก็ของคุณแม่สุภาพร 300 คะแนน
เย้
ขอบคุณครับ
พวงมาลัยหมดแล้วนะคะแม่
ขอบคุณครับ
อาจี
ขอบคุณครับสวย
นะคะท่านส่งมาทีหลังเนาะนะคะ แล้วก็ของคุณแม่นวลจันทร์นะคะ
เสียง
เย
200 คะแน
ขอบคุณครับ
น
้
นะคะ ถัดมาก็ของคุณแม่ไม่ประสงค์ออกนาม
เย้
2,000 คะแนน
ขอบคุณครับ2,000
ขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับสวยขอบคุณครับสวย
นะคะ คุณแม่
โอ้ยดึงจะวิ่งแล้วจะวิ่งแล้ว
บ่มีพวงมาลัยนะคะก็กราบขออภัยเด้อคุณแม่ค่ะทั้งพวงมาลัยนะคะบ่หาบ่ทันเลย
เย
ขอให้อายุมั่นขวัญยืนสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อล่ะเด้อ
้ มีแต่พี่น้องกันนะอยู่ในนี้
เมลอนจากคุณแม่ทองศรีนะคะ
เย
5 ลูก้นะคะอร่อยไหมอร่อยไหมครับอร่อัยไหมนะให้พี่ดูด้วย
คือแม่ทองสีขอบคุณมากนะคร บ คอมเมนต์ผมไม่ขึ้นเลย คอมเมนต์สุดอยู่ที่คุณพ่อชาลีนะครับแล้วก็พี่สกาย
แซ่บผูกลูกไล่ขึ้น
สร้างผูก็
โซ่เอากล้วยให้หน่อย
ออกลูกหลายสร้างผู
กดหยุดก่อน
ว่าบ้านนี้สร้างหลายอีหลีสร้างผู
กดหยุดก่อน
อ่ะอวยพร
ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดเอาอวยพรมา
อวยพรก่อน
ให้น้องเพิ่มมีแต่ความสุขความเจริญนะครับอย่าดื้อกับ นาหำเด้อเดี๋ยวนาหำปล่อยมาไว้นี่เด้อ เดี๋ยวนาหำให้จานเอ็มเลี้ยงเด้อจานเอ็มเข้ากับชายเพิ่มอยู่
ปาติโต บ่ถึกกันน้ำแม่มันนำ
ข่อยเจอ
บ่ถึกกันน้ำแม่ใช้เพิ่มนำ
บ่ นี่ไปถือกับแม่ใช่เพิ่มด็อกนี่ เออ
แม่นบ่
เออ
อ่ะทวีโชคก็บ่ถือน้ำหมา
สวัสดีครับ
ฮะ
ถ้าเอ่ยนามผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยด้วยนะคะแม่ค่ะขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะ
เอาไปฝากแซมก่อนนะครับผมนิดนึง
ก็มีนะคะพวงมาลัยที่
พี่แซมมาไม่ได้พี่แซมอ่ะ
คุณแม่นะคะ
บ่ได้
มายมทำพวงมาลัยบ่ได้ก็อ่านนามเลยนะคะ โน้ยล่ะเป็นจะได้ในเอาเมลอนไปให้เพิ่นกินน้ำแน่
อันนี้ให้เตอกิน
คือบัวนี่เมลอน
<laughs> เตอมันคาบเมลอน
เย้ หน่วยรักกล้วยนะครับ
เตอเตอ
เต้ไปไหนเต้
นั่น
ใส่ไว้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 
คาบเมลอนมา
เอาไปใส่ไว้
บ้าแบ่งไปขายหน่อย
ได้กล้วยแล้ว บ่แบ่งไปขายโอ้คือแบ่งไปขายกันว่าตรงโพดแบ่งไปขายแนวประสั่นไหม
ขาย
บ่ลงทุนเลยเหรอแบ่งไปขายแนววะ
เอา
เอากะเอาไปว่าไปว่า
แซวแซวแซว
อ๋อแซวเล่นเหรอเออคุณรู้อยู่พูดเล่นรู้อยู่ นะ
แซว
ไม่หยอกได้หรอต้องเจออีลีได้เหรอ
เออ
ยังแหลม
ต้องเจอกันเป็น
เออ
นี่คนนี้ชื่อแหลมนะครับ
ไหนแหลมอะไร
นี่แหลม
เดี๋ยวมาคอยเครียดเจ้ายากนี่
มันเกลียดอายเสมอละ
ไปหาแม่แล้วไปหาแม่แล้ว
ปีนาทีเจอแม่ครั้งแรก
เออ แม่มาทำพันอยู่ครับแม่
เอาไว้แม่นี่ล่ะไว้แม่นี่
เออมาแม่แน่ เออมาแล้วคอมเมนต์มาแล้วนะครับ คอมเมนต์ขึ้นถึงคุณแม่หมิว มาแล้วหมุนทั้งวัน เฮ้ยหมุนเหรอ จริงดิ
นี่ก็ต้องปิดนะครับ
เฮ้ยโทรศัพท์ทำไมหมุนนะโทรศัพท์มันหมุนเหรอไลฟ์
เกมวันเกิดชายเพิ่ม500คะแนน
เอ๊
ขอบพระคุณคุณแม่กุ้งนะคะพ่อหำขอบพระคุณคุณแม่ด้วย
ครับ สวัสดีแม่สวัสดีแม่
แต่มันหมุนนะ มันร้อนหรือเปล่า
เดี๋ยวนี้นั่ง action ได้ไปค่ะ แม่ถาม ได้แล้วนะคะแม่จ๋า นั่ง action ก็ได้แล้ว เอามาใส่ไหมคะ
โหลด YouTube ใหม่นะ
เดี๋ยวเอานั่งปั่นจักรยานได้ไหมครับ
เฮ้ย
คุณแม่กุ้ง
ทำไมมันดูไม่ อ๋อ มันหมุนเหรอ ไอเราก็คิดว่าแม่บอกมันหมุนใช่ไหม มาแล้วค่ะ มายังครับ มายัง
ผลไม้นะคะจากคุณแม่มะนาวนะคะ แล้วก็คุณพี่มิว
อ๋อไม่หมุนแล้วค่ะ อ๋อ ดีนะโซ่ถ่ายไว้ หมุนแป๊บเดียวเหรอ คือหมุนนานอยู่นะ
ต้องผิดกับครูโซ่
โทรศัพท์มันร้อนนะครับ
จะไม่มีพวงมาลัยบ่นะคะ
เย้
ยกยอดความผิดให้ครูโซ่ยกให้ครูโซ่เลยผิด
หลังๆนะคะก็ขอบคุณเป็นอย่าง
เอากินก่อนกินก่อนกินก่อน
ซ่องให้ควันควันให้เอาเจ้า
เออกินก่อน
ส่งน้ำใจ จากแม่แม่ FC
กินก่อนกินก่อน หมุนแล้ว อะไรวะ
เชื่อมห้องเนาะ
เก็บมา
เออมันเป็นยังไงวะ
นาโน
เดี๋ยวเดี๋ยว
นาโนบอกว่าน้อง
เออ
มาหาบ่ได้เลย
นาโนอย่ากดดันไอ้ลินหลายนาโน
มาเลยมาเลย
ออกเสียงหน่อย
คุณเรียกว่าชื่อเลย
ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ผู้ใจดีทุก
ให้ถ้าอาบน้ำเด้อนั่น ให้ถ้าอาบน้ำ8 ปีเราก็ล้างนาในคนเลยอยู่ได้
เอาไว้เอาไว้เออ เอ้ย จับหูไว้เลยดื้อว่ะ
เป็นวันเกิดครอบครัวนะคะแม่แต่วันเกิดแค่
แค่นั้นนะไม่กันดิ
ง่ายนะคะจัดง่าย
ดุกดิกว่ะดุกดิกว่ะเอ้ยดุกดิกว่ะดุกดิกว่ะ
ๆความไม่อยู่
อีหยังคือหมุนดีแถว โอเคนะครับผม งั้นก็กลับบ้านก่อนมันหมุน เดี๋ยวลงคลิปให้ดู
โหลดตั้งไหม ถ้าแก
สวัสดีครับ
โซน
โนโนมาหาแม่มาหาแม่ได้โนโน
โหลดที่แจ้งไหมที่บึ้นดี
อันนี้ เอียงพังเอียงนี่
ไพ่เอ็มครับไพ่เอ็มครับ
พังสีจันทร์ก็มาพังสีจันทร์
ไพ่เอ็มไพ่เอ็ม
เป็นจังไดนี่เจ้า
ไพ่เอ็มครับไพ่เอ็ม
อ่า
มันคือฮักจังสิ
เด้อ
เออ
บ่ได้ใจหน่อยใจสั่น
เสียงก็เบา เสียงออกกลับมาก่อน มาแล้วอะไรมาแล้ว
ไม่ได้ใส่อันนี้แล้ว
โอ้โหโอเคนะครับ เดี๋ยวไลฟ์ใหม่ดีกว่าสวัสดีครับ
ขึ้นก็เต็มอยู่